ครับมื้อนี้ มื้อนี้ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วสิ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้กิน มื้อนี้นะ นี่หน่อไม้หน่อไม้
เอาหยังมาใส่
นี่นะ ง่าน้ำนี่ ง่านี่ง่ายังบ่ทันได้คั่วง่าอยู่ อันนี้ก็หน่อไม้ หลายอย่าง
เอามาใส่อีก
หน่อไม้ใส่ รวนมันเข้าที่กันจักหน่อยเนาะครับเนาะเสร็จแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวมาปรุงบัดนี้ มาพี่น้องมาปรุงเด้อบาดนี้ แล้วแม่เอาหน่ะมาเนาะ ทอดนะ นี่ มาปรุงบาดนี้ ปรุง ขั้นแรกก็ น้ำปลา น้ำปลา พริก มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ใส่หลายหน่อยข้าวคั่ว ซุปหน่อไม้ ผงนัว ประมาณส่ำนี้ ผงนัว คนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เกือบลืม ใส่งา งางา นี่ งาโรยเลยปึ๊บ คนพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เป็นไดสีสัน สีสันหน้าตา ตาแซ่บบ่ นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขนาดยังบ่ทันได้ใส่เลยซีมเบิ่งก่อน เป็นจั่งใด อืม น้ำปลา จักหน่อย ไปมักอะไรก็ใส่เท่านั้น บักนาว นาวบีบ อืม นาว บาดนี้ก็ ผักหอมพี่น้อง อู
อืมที่ไปปลูกเป็น
้ หอมใส่เลย นี่ มาลองเบิ่ง เป็นจั่งใด แซ่บแล้ว อืม อืม คักขนาด อืม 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 เรียบร้อย